สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction trailer นะครับ จริงๆก็เป็น trailer ตัวใหม่ของซีของหนังเรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับ หรือ Tell the World I Love You จริงๆ มันมีโปรแกรมจะเข้าฉายในเมษายน
ใช่แล้ว
เลื่อนมาตลอดนะครับเพราะโควิดนะครับผมแล้วก็เอาเถอะคราวนี้มันมีเรื่องใหม่แล้วเป็นเดือนมกราคมที่เราจะได้รับชมเรื่องนี้กันนะครับผมก็รอกันมาเนิ่นนานเนาะแล้วก็ทางพี่ทีมพี่พจน์ อานนท์เขาก็หาเวลาที่มันเหมาะเจาะพอสมควรและให้เพื่อจะได้ดูหนังเรื่องนี้กันทีนี้ก็มีการปล่อย trailer ออกใหม่ออกมา แล้วก็เป็น trailer ที่น่าจะมีแบบปล่อยภาพออกมามากขึ้น ว่าจริงๆแล้วในหนังมันมีอะไรนะครับผมที่น่าสนใจเพิ่มเติมเพราะจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับแก๊งสเตอร์นั่นแหละเหมือนกันกับมีเด็กที่มันไปอยู่ในแก๊งสเตอร์แล้วก็มาเกี่ยวพันกับเด็กมัธยมที่แบบใช้ชีวิตธรรมดาอยู่มัธยมแต่อาจจะมีความเป็นแบบห้าวๆนิดนึงแล้วอยู่เดี๋ยวก็ไปพัวพันกันแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมานะครับว่าต้องมีการหนีแก๊งต่างๆไล่ล่ากันต่างๆ แล้วพี่พจน์ก็บอกเป็นซีรีส์น่าจะเอ้ยพี่พจน์บอกว่าเป็นหนังที่เขาคิดว่าเขา คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดในงานของเขาเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ต้องลองไปดูกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปดู trailer ใหม่กันก่อนว่าเราจะเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับผมว่าเพราะตัวเอกก็คือน้องเพิร์ธแล้วก็น้องบาสสุรเดชด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนอื่นขอบคุณทางบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ
ครับ
ไปดูเลย
เฮ้ยไทย ถ้ากูฆ่าคนตายอ่ะ มึงยังจะคบกูเป็นเพื่อนอยู่ปะวะ
ไม่เคยเห็นฉาก ไม่เคยเห็นฉากบาสถือปืน
อ้ายนี่แปลว่าอะไรวะ
ฉันรักเธอไง
มึงรักกูเหรอ
รักดิมึงเป็นเพื่อนรักกูหน่อย ไอ้พวกเคี้ยนี่แม่งทำไมต้องมองว่ากูเป็นตุ๊ดด้วยวะ
ขอบีบก้นทีดิ ถึงมึงจะเป็นยังไงมึงก็เป็นเพื่อนรักกูนะเว้ย
มึงจะเลิกทำงานนี้จริงเหรอวะ
เสร็จงานนี้กูจบกูมึง
มึงเข้ามาตรงนี้แล้วอ่ะ อย่าหวังจะออกไปได้ง่ายๆ
ไอ้นิก ของกูมันหายไปได้ไงวะ
มีเด็กชุดนักเรียนมาพามันหนีไปอ่ะ
มันอาจจะเอาของซ่อนไว้กับเด็กนั่นก็ได้
สวยแล้ว โอเค
กูอะเป็นเด็กเดินยา แต่ตอนนี้กูกับกูแม่งหักแล้ว
หาเด็กเหี้ยนี่ให้เจอถ้าเรื่องแค่นี้มึงทำไม่ได้มึงแม่งโคตรกระจอก ของกูอยู่ไหน
ของอะไรของมึงกูไม่รู้
พูดง่ายเลยสัตว์พังไม่ให้มัน
โอ้
อยากบอกให้โลกได้รู้ว่ากู
สักวันจะฆ่าพวกแม่ง
มึงยิงกูไอ้สัตว์
เพื่อนกูอยู่ไหน ถ้าไอ้เข่งเป็นไร กูเอาพวกมึงตายแน่
อยากบอกให้โลกได้รู้ ว่ากูรัก
ต่อไปนี้กูจะไม่ให้ใครรังแกมึง โอเคใช่ไหม
มึงอยากช่วยเพื่อนมึงนักใช่ไหมลุกขึ้นมา ปล่อยลุกขึ้นมา ลุก อยากบอกให้โลกได้รู้ว่ากูรักมึงเท่านั้นกายเราไกลเท่านั้น
ไอ้เข่ง มึงว่าไหมวะ ความสุขของคนเราอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าเรายิ้มอยู่กับใครมากกว่า
เจ็ดผู้พันเมืองหนาว
ยี่สิบเจ็ดมกราคม โอ้เขาปล่อยเนื้อหาอะไรมากกว่าทุก trailer เลยนะ
อืมพอจะดูแล้วเข้าใจว่าเนื้อหาจะเป็นยังไง
ใช่ก่อนหน้านี้เราจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอะไรอะไรเงี้ยอ่าสุดท้ายคิดว่าพล็อตหลักๆก็คือการที่ตัวเอ่ออย่างเพิร์ธเนี่ยคือเป็นเด็กเดินยาเนาะแล้วก็หนีมาอาจจะเอายาหนีมาซุกไว้กับ
อืม
เข่งก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวตามไล่ล่ากันระหว่างแก๊งซึ่งแก๊งที่ค่อนข้างจะเป็นแก๊งวัยรุ่นนิดนึงเป็นแก๊งที่เหมือนกับเป็นเด็กๆจะเป็นเด็กๆรุ่นเด็กๆนิดนึงอะไรเงี้ยเออเป็นแบบแก๊งวัยรุ่นนิดนึง
อืม อืม
ก็อ่ะถือว่าน่าสนใจเพราะเราได้เห็นฉากของบาสหลายๆฉากที่ออกมาที่ตอนแรกเราไม่เคยเห็นแบบพวกฉากแบบดราม่าจัดๆฉากที่บูล้างผลาญอะไรเงี้ยแล้วก็ยังเพิร์ธด้วยคือเพิร์ธเราเห็นอยู่แล้วมันมีการแบบต่อยตีเลือดสาดแต่ยังไม่ค่อยเห็นบาสอ่ะจะเห็นแต่
อืม
trailer ก่อนจะเห็นแต่บาสวิ่งหนี
จริง
เออแต่เนี้ยจะเห็นบาสแบบมีแบบโหเลือดกบปากแบบแบบต้องแบบเดินมาหากันอะไรเงี้ยคือแบบเออมันก็จะมีอะไรที่แบบ
แอคชั่นอืม
ถ้ามาถูกบิวดีๆเนาะแบบบิวว่าชอบกันมากๆแล้วสุดท้ายต้องมาปกป้องกันแล้วแบบแบบเลือดสาดแล้วเดินไปหากันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคงแบบ คงตื่นเต้นอะ
พี่ว่าจริงๆเรื่องเนี้ยมัน remind ถึงเรื่องเพื่อนกูรักมึงหวาจริงๆพี่พจน์เขาเคยทำไว้เนาะ
อืม
แต่มันเป็นเวอร์ชันผู้ใหญ่ตำรวจกับผู้ร้ายแต่เวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันเด็กที่มันอยู่คนละโลกอ่ะคนนึงอยู่ในโลกมืดอ่ะโลกที่แบบยาเสพติดอีกคนนึงอยู่โรงเรียนและถูกบูลลี่อยู่โรงเรียนถูกเพื่อนแกล้งแต่วันหนึ่งจับพลัดจับผลูเห็นว่าเออก็ลำบากอ่ะไปช่วยแต่การช่วยเหลือครั้งนั้นมันทำให้เขาสองคนต้องมาเจออะไรกับ
อืม อืม
อะไรไม่รู้ว่าอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องมาพิสูจน์แล้วก็ช่วยเหลือกันต่อไปอ่ะอืม
อืม อืม ชอบที่รู้สึกว่ามันมีความไม่รู้ว่าในเรื่องเขาจะมีหรือเปล่าแต่มันมีความ turn ตัวบาสอะเหมือนกับแบบจะเป็นคนเรียบร้อยอาจจะต้องกลับมาสู้ลุกขึ้นสู้เพื่ออะไรประมาณอืม
มันถึงจนมุมไงมันเหมือนแบบโดนกดขี่กดดันแล้วก็รู้สึกเอาตัวรอดอ่ะยังไงก็คือหนีมันไม่ได้แล้วอ่ะมันคงต้องกลับมาสู้อ่ะเออเพื่อจะเอาตัวรอดแล้วแหละ
อืมอืม อืมกูต้องลุก อืม ตรงนี้น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็แถมว่าเขาเขาเหมือนกับ
อืม
trailer ก่อนอันนี้จะขายความหวานๆมาอี trailer นี้ไม่ค่อยขายความหวานเท่าไหร่
อืม
แต่ก็แสดงว่าให้รู้ว่าจริงๆถ้ามาผสมรวมกันแสดงว่ามีทั้งหวานแล้วก็แบบ บู๊อะอยู่ในตัวเอง
นี่ไงมันจะมีเข้มๆเนอะขมๆมาอย่างนี้เลยแล้วมันก็จะมีหวานไว้ตัดขมนิดนึง
อืมอืมอืม ใช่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 แต่เวลาพี่พจน์ทำหวานก็หวานมากเลยนะ
พี่เดาว่าอย่างนั้น ฉันว่าก็ถึงพริกถึงขิงอ่ะเออ
เออเออเออต้องรอดูอ่ะเรารอดูว่ามันจะครบรสขนาดไหนนะครับผมก็ไปรอดูกันได้ ยี่สิบเจ็ด
อืม
มกราคมนะครับผมคิดว่าจะไม่มีโอไมครอน จะไม่มีโควิดตัวใหม่ จะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยว่าได้ดูกันนะฮะ
อืมอาจจะต้องซื้อตั๋วแบบตั๋วเป็นนั่งนั่งที่แยกๆห่างๆกันอ่ะโอ
เรามาใช่ใช่ใช่อาจจะรอมานานแล้ว
้
แต่ถ้าสมมติว่าเออใครใครอยากจะอุดหนุนพี่พจน์ก็ไปแหกโควิดกันก่อนนะฮะ หอแต๋วแตก
ใช่โอ้ตอนนี้ก็ไปดูได้หนังเยอะมากในโรงอ่ะ
เออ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 แต่หอแต๋วแตกแหกโควิดนี่คือน่าจะขำอะ
แล้วเขาบอกว่าถ่ายถ่ายเพิ่มถ่ายเพิ่มถ่ายเพิ่มมีอะไรก็ถ่ายเพิ่มถ่ายเพิ่มไม่ปิดกล้องแบบสมบูรณ์แบบแบบ
มันเป็นมันเป็นชุดภาพยนตร์ที่รู้สึกว่าดูไม่เบื่อ นี่เป็นคนชอบดูตลกและดูตลกมากชอบทุกปีที่ออกมาอะไรเงี้ยอืมโอเคครับอ่ะประมาณนี้นะครับ
อืม
บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับ ไปติดตามกันได้ จริงเราเห็นมาหลาย trailer แล้วเนาะรอดูเฉยๆว่าตอนนี้ตัวเต็มจะเป็นยังไง อยากเจอจริง ๆ แล้วว่าจริงๆเต็มๆจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
งั้นเจอกันมกราคมนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย